สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอฟซี เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง การจับคู่กะบ่มาอีกเนาะจ้ะ แต่ของอาจารย์หลักสิบอาจารย์เนาะ เพิ่นกะมา ตัวเด่นเพิ่นกะจะมาเป็น 4 แต่กะเป็นหลักหน่วยเนาะจ้ะ ไม่ใช่ 10 เนาะ แต่ตัวรองกะเป็น 1 เด้อจ้ะ เดี๋ยวยายจิจะให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง จ้า ยายจิขอสวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านนะจ๊ะที่เข้ามาดู และกะเข้ามาเบิ่งอยู่ช่องสไตล์ยายจิเนาะจ้ะ ยายจิขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะ จ้า เป็นจั่งใดเนาะเอฟซีเนาะ มีโชคจะบ่ ไปจับคู่กับอาจารย์อื่นถูกไหม แต่ของอาจารย์จิเนาะ ในช่องสไตล์ยายจิก็มาเป็นแบบนี้แหละจ้ะ ตัวเด่นเนาะ เด่น 4 เด่น 4 ถ้าว่าเด่น 4 เนาะ เด่น 4 ก็จะมาเป็นหน่วยเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็เท่ากับว่าผิดเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นหน่วยพี่น้อง เพราะว่าอาจารย์เพิ่นให้บอกว่าเป็นหลักสิบ แต่อาจารย์เกียงเข้าจ้ะ จะเป็นเข้าของอาจารย์เกียงเด้อ เพราะอาจารย์เกียงบอกไม่ปักหลัก มาทั้งหน่วย ทั้งร้อย ทั้งสิบเด้ออาจารย์เกียง เพราะฉะนั้นอาจารย์เกียง เพิ่นให้ถือว่าของอาจารย์เกียงเพิ่นเข้าเนาะพี่น้อง แต่อาจารย์ที่บอกว่าเน้นว่าเป็นหลักสิบก็ไม่เข้านะ เพราะว่าจะมาเป็นหลักหน่วยเนาะจ้ะ แต่รองเนาะจ้ะ รองของอาจารย์กอบที่ยายจิรองมาให้เนาะจ้ะ คือ 1 เข้าเป็นหลักสิบ 19 เด้อจ้ะ 19 เด้อจ้ะ เป็นรองเด้อจ้ะ แต่ยายจิก็เคยบอกกับเอฟซีว่าให้สังเกตเบิ่งว่า แต่ละอาจารย์หรือสองอาจารย์เพิ่นนี่เนาะจ้ะ อยู่ในนี้นะ สามอาจารย์เกียงนี่นะ ถ้าเอามาร่วมกันแล้วนะพี่น้อง จะมากจะหลายกะอย่า มันจะมาในครบบนล่างจั่งซี้เด้พี่น้อง บางทีก็มาเป็นครบบน บางทีก็มาทั้งบนและล่าง จะอยู่ในครบบนจั่งซี้นะจ้ะ ยายจิสังเกตเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง มันจะมานำกัน คืออันนี้คือกันกับ 3 4 อาจารย์กอบก็มาแล้วนี่ 3 แล้วก็ 4 ก็เป็น 3 4 ตัวนี้ ตัวนี้จ้ะ เห็นบ่จ้ะ จะมาจั่งซี้เด้อจ้ะพี่น้อง ยายจิสังเกตเบิ่งเด้อ ถ้าว่าจะมาเป็นล่าง 4 จะมาเป็นล่าง ผู้เพิ่นเล่นหกตัวก็มาเป็นหน่วยคือกันจ้ะ 94 เห็นไหม ก็มาเป็นหน่วย บนก็ 34 เป็นหน่วย แต่ไม่เป็นหลัก เสียดายเนาะจ้ะเนาะ เสียดายมากๆ เลยเนาะ ไม่เป็นหลักเลย เป็น 1 รองก็ยังดีนะ มันยังมา 1 อยู่เนาะจ้ะเนาะ จ้า เตรียมแคปหน้าจอด้วยจ้า ยายจิจะลงให้แล้วงวดของวันที่ 15 16 กะเป็นหวยลาวได้พี่น้อง หวยลาวออกวันเสาร์ หวยไทยเนาะ โอ้ย โทษที โทษที หวยไทยก็จะออกวันเสาร์เนาะ หวยลาวก่อนเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้น อ.เกียงก็ยังได้อยู่เด้อจ้ะ อ.เกียงก็ยังได้อยู่ งวดหน้าคือสิลงทันอยู่ของ อ.เกียงนะ เพราะว่าลาว ไทยเพิ่นจะออกก่อนลาวเนาะ ไทยออกวันเสาร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ คือจะได้ลงได้อยู่จ้ะ จ้า เตรียมแคปหน้าจอด้วยจ้า ยายจิขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายจิแหน่เด้อจ้า ก่อนจะดูคลิปใหม่ๆ ที่ยายจิจะลงให้นะจ๊ะ ชัดจะบ่เนาะ เปิดไฟก่อนพี่น้องเลย ลืมเปิดไฟแล้ว เพราะว่าไฟในโทรศัพท์ยายจิมันจะเลื่อนพี่น้อง เดี๋ยวสว่าง เดี๋ยวบ่สว่าง ซี้นะจ๊ะ ลาวพัฒนา 15 สค 68 สายหลักสิบบน ล่าง อ.กอบ อ.นิว อ.เกียง อ.กอบ อ.กอบด้วยจ้ะ อ.กอบได้ อ.กอบไม่ชนกันเลยเด้องวดนี้ อ.กอบนะ 5 9 ถ้าบ่ชนน่ะก็คือหลักมันจะหลายเด้อพี่น้อง เวลายายจิไปจับใส่ของแนวทางยายจิน่ะจ้ะ มันก็จะมากเลยแหละ พี่น้องเอ้ย ถ้ามันไม่ชนกันเนาะ งวดที่ 54 อ.กอบเนาะ อ.นิวได้ อ.นิวก็ไม่ชนอีกละมั้งนี่ อ.นิวก็ไม่ชนเนาะ และเต็ม 4 เหมือนกัน 4 7 1 3 งวดที่ 53 เด่นชน เด่นชนอยู่ที่ 4 เด้อจ้ะ เด่นชนอยู่ที่ 4 ดูก่อนเด้อจ้ะว่าเจ๊จิจะเอามีรองไหม มีใครมีรองหรือเปล่าเนาะ เด่นชนอยู่ที่ 4 เดี๋ยวจะเบิ่งแป๊บนึงเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึง 3 จะเป็น 1 อีกไหม จะเอาเป็น 1 อีกไหมพี่น้อง 1 ก็ไม่ได้เนาะ แต่เพราะว่าเป็นหลักเด้อพี่น้อง ยายจิบนเป็นหลักเด้อจ้ะ บนปุ๊บมา ยายจิจะเบิ่งก่อนว่ามันเป็นแบบใด อ่ะ ยายจิจะเด่นให้เด้อจ้ะ เด่นให้ 4 เนาะ ชนกันแล้ว เท่ากับรอง 6 เด้อพี่น้อง จะมาไหม อ.เกียง 4 กับ 5 ไม่ปักหลักเด้อจ้ะ ว่าจะมาตัวไหนเบิ่งเด้อจ้า จะมาจำยายจิชอบอีกไหม ยายจิชอบ 1 ก็ยังมา 19 เลยเนาะ เดี๋ยวยายจิขีดก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวแคปหน้าจอได้เลยเด้อจ้า เดี๋ยวจะเกะกะใช่ไหม อ.กอบ 4 กับ 6 เด้อ เพิ่นเด่นเด้อจ้า อ.นิวเด่น 1 กับ 3 จ้ะ อ.กอบ 54 งวดที่ 54 อ.นิวงวดที่ 53 เด่นชน 4 เด้อจ้ะ มาแล้ว นี่ก็ชน 4 อีกแล้วนี่พี่น้อง จะเป็นหลักไหมพี่น้อง มันเป็นหน่วยแล้วเนาะ งวดที่กี้กะ งวดที่ผ่านมากะชน 4 เนาะพี่น้อง แต่มันก็เป็นหน่วยเนาะ แล้วก็รอง 6 เด้อจ้ะ รอง 6 จะมาไหม แล้วก็ชน อ.กอบ 5 อีกนะ เดี๋ยว จะมาในครบ ไอ้สองอาจารย์นี่ ยายจิสังเกตเบิ่งเลยในสองสามอาจารย์นี่ จะมาครบบนล่างเด้อจ้ะ ถ้าคิดว่าบ่เอาเป็นชนคือยายจินะ ยายจิสังเกตมาหลายงวดเด้ พี่น้อง เข้าดีดีเด้ แต่ครบบนกับล่าง แต่มันก็หลายตัว ถ้ามันหลายตัวยายจิก็ยกออกมาตัวที่ชนให้แบบนี้เด้อจ้ะ จะจับคู่ยังไง แล้วแต่เอฟซีจะพิจารณาว่าชอบตัวไหนเด้อจ้ะ ยายจิเด่นมาให้แล้ว ถึงแม้จะหลายตัวจังซี้นะจ้ะ จ้า ยายจิขอให้เอฟซีจงโชคดีนะจ๊ะ ขอบคุณอาจารย์ทั้งสามอาจารย์นะจ๊ะ ขอให้เอฟซีจงพิจารณาในการที่จะลงทุนนะจ๊ะ ให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้า สวัสดีจ้า